สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการเกี่ยวกับมุมมองบริการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับ ขณะนี้นะครับเรากำลังอยู่ในโลกแบบไหนกันแน่นะเครื่องหมายคำถามนะอะไรที่จะพึ่งพาเชื่อถือได้แท้จริงนะครับ เมื่อผู้คนนะครับดูเหมือนว่าจะไร้แก่นสาระนะครับหรือไร้หลักวิชานะหลักศาสตร์ นะในการดำเนินชีวิตนะหรือว่าไร้ศีลธรรมนะครับหรืออย่างไรนะครับจึงมาชวนคุยกันในคลิปนี้นะครับ เป็นเพราะว่าทุกวันนี้นะครับตื่นเช้านะครับมาเปิดข่าวดูนะก็มีแต่ข่าว อะไรนะซ้ำๆเรื่องเดิมนะคือสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า การแพร่ระบาดนะครับเป็นยังไงนะและดูเหมือนว่าสถานการณ์ก็ยังไม่ดีขึ้นนะยังทรงตัวอยู่ต่อไป แล้วก็ข่าวเรื่องของวัคซีนนะครับใครได้ฉีดใครไม่ได้ฉีดใครถูกเลื่อนออกไปหลังจากนั้นก็มาเถียงทะเลาะกัน นะถึงเรื่องของวัคซีนถึงเรื่องสถานการณ์โควิดนะ ซึ่งต่างๆเหล่านี้เวลาฟังแล้วเนี่ยต้องบอกว่าถ้าเราฟังจับ นะครับประเด็นนะถึง การอัปเดตนะข้อมูลสถานการณ์นะก็จบไปก็ดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าฟังแล้วเนี่ยนะยิ่งอินเข้าไปอินเข้าไปก็คือ เอ่อไหลไปตามกระแสของข้อมูลข่าวสารนะวันๆนี้เปิดนะแต่ละช่องข่าวสารมานะครับในช่องสื่อกระแสหลักเนี่ย ก็มีแต่เรื่องโควิดนะโควิดนะดูฟังทุกวี่ทุกวันนะครับฟังแล้วจนรู้สึกว่า โลกใบนี้มีแต่เรื่องโควิดเรื่องเดียวนะโควิดกำลังครองโลกอะไรประมาณเนี้ยนะ กับเรื่องที่เถียงทะเลาะกันนะครับในโดยเฉพาะในประเทศเราในเรื่องวัคซีนเนี่ยนะครับ ก็คงมาจากกระแสเรื่องของความหวาดวิตกหวาดกลัวโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับมันสะท้อนนะให้เห็นถึงเรื่องของการแย่งกันฉีดวัคซีน นะแล้วก็โดยเฉพาะมันแสดงถึง สิ่งที่ มันจะบอกว่าแปลกประหลาดก็ไม่เชิงนะซึ่งมันก็เป็นที่รู้ๆกันอยู่นะในเรื่องของการใช้เส้นสาย นะการใช้วิธีการทางอ้อมอะไรสักอย่างหนึ่งนะที่จะเข้าไปฉีดวัคซีนก่อนมันเป็นการเห็นแก่ตัวแสดงความเห็นแก่ตัวนะของ ปุถุชนนะนะซึ่งมันเป็นเรื่องธรรมดานะเพียงแต่ว่ามันพูดอยู่ทุกวี่ทุกวันนะแล้วก็ทำให้เราเห็นภาพนะถึง มีการแซงคิวบ้างนะมีการลัดคิวบ้าง นะมีการใช้วิธีการที่ไม่ตรงไปตรงมาบ้างนะแล้วก็โยนกันไปโยนกันมานะครับซึ่งแน่นอนข่าวพวกนี้มันดูแล้วมันเป็นมลพิษ นะทางตาทางหูจริงๆอันนี้ต้องบอกนะฮะ สำหรับผมนะ คือเวลาผมฟังข้อมูลข่าวสารพวกนี้เนี่ยผมอัปเดตสถานการณ์ก็ถือว่าพอนะก็เข้าใจสถานการณ์นะปัจจุบันนะโควิด สิบเก้า ติดเชื้อวันละ สองสาม พันรายยังไม่ดีขึ้น วัคซีนนะไม่เข้าตามแผนนะแล้วก็มีการลัดคิวกันนะระบบอะไรที่พร้อมพร้อมทั้งหลายมันไม่พร้อม ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะก็โทษกันไปโทษกันมานะครับซึ่งคนที่เดือดร้อนน่ะก็คือประชาชน นะครับ หรือมันเป็นมลพิษทางภาพและเสียงจริงๆนะเลยถามว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นนะเรากำลังอยู่ในโลกแบบไหนกันแน่เนี่ยนะ อะไรที่จะพึ่งพาเชื่อถือได้แท้จริงนะครับเมื่อผู้คนนะในโลกนี้รู้สึกว่ามันดูข้อมูลข่าวสารแล้วมันช่างไร้แก่นสารสาระนะ มันช่างไร้หลักวิชาจริงๆอ่ะ นะเราต่างฝ่ายต่างเรียนหนังสือผู้คนทำงาน นะในตำแหน่งต่างๆที่ดูแลนะบ้านเมืองสังคมเนี่ยนะก็เรียนกันมามีคุณวุฒิทั้งนั้นเลยนะแต่ทำไมดูแล้วมัน เหมือนอยู่ในยุค ของการไร้แก่นสารไร้หลักวิชานะแล้วก็การโยนไปโยนกันมาไร้ความรับผิดชอบ นะแล้วมันจะดูว่าไร้ศีลธรรมหรือเปล่า พอดีได้คุยกับกลุ่มเพื่อนๆนะเขาพูดถึงเรื่องของความไร้ยางอายนะทำผิดพลาดแล้วก็โยนไปโยนกันมาไร้ยางอาย <laughs> ผมนึกจะเอ๊ะไร้ศีลธรรมหรือเปล่านะยุคสมัยนี้ แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับเราก็อย่าไปเอาพวกข้อมูลนะพวกขยะเหล่านี้นะครับนะเอามาใส่ใจมากเกินไปนะครับก็ให้รู้สักแต่ว่ารู้เห็นสักแต่ว่าเห็น ได้ยินสักแต่ว่าได้ยินนะเมื่อเรารู้เราเห็นเราได้ยินนะครับก็ปัญญาก็ทำงานนะว่านี่คือโลกของปุถุชน โลกของคนเห็นแก่ตัวมันก็เป็นเช่นนี้แหละนะไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดอะไรนะแต่ว่าการที่ติดตามข้อมูลข่าวสารฟังซ้ำๆซ้ำๆเห็นถึงความน่าสกปรกน่ารังเกียจอย่างเงี้ยมันทำให้จิตเราบางทีมันจิตตก นะจิตรู้สึกว่าหดหู่เศร้าหมองท้อแท้นะ เราเป็นประชาชนธรรมดาไม่มีเส้นไม่มีสายนะไม่มีสมัครพรรคพวกนะคนมีอำนาจอยู่อย่างเงี้ยเราก็ ไม่ได้ สิทธิพิเศษนะไม่ได้อภิสิทธิ์นะไม่ได้รัดแซงคิวใครอย่างงี้ใช่ไหมถูก ถูกเลื่อนคิวออกไปเรื่อยๆด้วยซ้ำไปนะบางท่านบอก ก็โดยสรุปก็คือเรา ไปเลือกฟังข้อมูลดีกว่านะอย่าเอาข้อมูลเหล่านี้ซึ่งเป็นข้อมูลขยะนะซึ่งเป็นมลพิษทางภาพทางเสียงเนี่ยเข้ามาสู่จิตใจมากเกินไปนะครับ โดยเฉพาะหลายท่านที่ไม่เคยฝึกฝนอบรมจิต นะไม่เคยฝึกฝนอบรมจิตตนเองให้อยู่บนวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการ ทานศีลสมาธิปัญญามันก็จะไม่มีวัคซีนคุ้มครองจิตใจ การไม่มีวัคซีนคุ้มครองจิตใจเนี่ยแต่บรรดาเชื้อโรคขยะอย่างเงี้ยนะในข้อมูลข่าวสารซึ่งมันมากเกินไป นะทั้งกระแสโควิดนะ มันเลวร้ายอย่างนั้นเลวร้ายอย่างนี้นะเชื้อกลายพันธุ์อย่างนั้นอย่างนี้เยอะแยะไปหมด นะแล้วก็วัคซีนไม่ได้ฉีดถูกแซงถูกลัดคิวไปนะโยนกองกันไปโยนกองกันมานะ จน ก็เรียกว่าฟังไปก็ไม่ได้ทำให้ รู้สึกว่าดีขึ้นนะสู้เราไปหาภาพ นะหาอะไรที่มันเป็นสิ่งสบายตานะครับสบายหูไปดูไปฟังกันดีกว่านะเช่นธรรมชาตินะครับ ภาพของแสงธรรมชาตินะแสงพระอาทิตย์นะภาพวิวธรรมชาตินะครับที่สวยงามนะตาม ที่ต่างๆนะทั่วโลกนะเราลองไปหาคลิปนะที่ดูแล้วฟังแล้วสบายใจนะมองเห็นธรรมชาตินะครับที่สดชื่นนะเบิกบาน คือโลกใบนี้มันไม่ได้สร้างปัญหาหรอก <laughs> คนสร้างปัญหามันคือคนเนี่ยแหละ <laughs> คนที่มีกิเลสตัณหานี่แหละมันสร้างปัญหา เจ้ากิเลสตัณหานี่แหละมันเป็นความน่าขยะแขยงมันเป็นสิ่งที่ดำมืดสกปรกในความโลภโกรธหลงเนี่ยนะครับ แต่ธรรมชาติมันก็อยู่ของมันอย่างนั้นนะมันก็มีความสวยงามนะแสงสีเสียงนะรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสอย่างนั้นแหละนะมันก็อยู่ของมันตามธรรมชาติแต่มนุษย์นั่นแหละนะคนที่มีกิเลสตัณหา โดยเฉพาะกิเลสตัณหาเยอะๆหนาๆที่เรียกว่าปุถุชนเนี่ยนะมันก็ ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดูเลวร้ายไปหมดนะเจ้าโรคระบาดก็รู้สึกแย่อยู่แล้วนะยังมีการแย่งชิงเห็นแก่ตัวในการลัดคิวแซงคิว ใช้เส้นสายสมัครพรรคพวกอย่างเงี้ยนะครับก็ยิ่งทำให้ ดูแล้วโลกมัน มันดูแล้วมันเสื่อมทรามอ่ะนะ เราก็อย่าไป จมกับข้อมูลนี้เยอะเกินไปเราก็รู้อยู่แล้วว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้มาตั้งแต่ สองพันห้าร้อย กว่าปีแล้วนะครับว่าโลกของปุถุชนมันเป็นอย่างนี้แหละโลกของความเห็นแก่ตัวจัดนะโลกของคนที่ยังเอาความโลภโกรธหลงกิเลสตัณหาเป็นสรณะเป็นที่พึ่งนะครับถ้าเรา มีสติปัญญานะเราก็รู้ว่าเราอยู่ในโลกแบบนี้แหละนะ <laughs> โลกที่เอากิเลสตัณหานะเป็นที่พึ่ง มันอะไรที่จะพึ่งพาเชื่อถือได้แท้จริงก็คือศีลธรรมนะเราก็ใช้ศีลธรรมอบรมจิตใจเรานะเราก็อย่าไปเอามลพิษขยะเข้าสู่ตาหูนะความคิดมากเกินไป มองดูธรรมชาตินะครับใช้ธรรมชาตินะบำบัด นะให้จิตใจมันรู้สึก เอ่อเป็นเขาเรียกนะเป็นสัปปายะ สบายๆนะดูแล้วทำให้จิต อยู่กับความปัจจุบันสตินะมีสมาธิสงบเย็นนะมีปัญญารู้เท่าทันนะครับว่าโลกมันก็เป็นเช่นนี้เองนะโลกที่เต็มไปด้วยปุถุชน ความโลภโกรธหลงกิเลสตัณหาก็เป็นเช่นนี้เองนะครับ เรามองธรรมชาติสบายใจกว่านะแทนที่จะเก็บเอาขยะทั้งหลายนะมลพิษทางตาทางหูเข้ามานะให้โลกจิตใจ เราอัปเดตข่าวก็รู้ละนะสถานการณ์เป็นยังไงวันนี้โควิดเป็นยังไงนะวัคซีนเป็นยังไงนะใครแย่งชิงกับใครอยู่นะใครโยนกองกับใครอยู่ ความเห็นแก่ตัวของคนนะเราก็ไปดูธรรมชาติสบายใจดีกว่า นะเมื่อดูธรรมชาติสบายใจนะครับจิตเราก็กลับมาสดชื่นก็มีพลังนะครับเราก็ชาร์จพลังให้จิตเรา นะด้วยทานศีลสมาธิปัญญาบางทีเช้าๆนะไปตลาดไปแล้วก็ไปใส่บาตรทำบุญนะอย่างเมื่อเช้า ผมก็ไปทำบุญใส่บาตรนะก็มีความรู้สึกสบายใจเบิกบานนะสั่งสมบุญกุศล นะละทิ้งบาปอกุศล นะมามานี่คือการมองโลกนะครับ การมองโลกอย่างไรไม่ให้จิตใจเราเศร้าหมองไม่ให้จิตใจเราหดหู่เป็นทุกข์ทรมานนะก็คือการมองโลกตามที่มันเป็นจริง นะครับแต่ว่ามีตัวคัดกรองมีสติปัญญาคัดกรองนะรู้จะรับสิ่งดีๆเข้ามาและรู้ว่าสิ่งไม่ดีมันมีอยู่จริงนะแต่ก็อย่าไปรับมันเข้ามามากเกินไปนะ เข้ามามองโลกในแง่ร้ายมากเกินไปมันก็เป็นเช่นนี้แหละครับมันเป็นมาตั้ง หลายพันปีแล้วนะตั้งแต่สมัยพุทธเจ้านะยังมีพระชนชีพอยู่ พระองค์ก็พูดถึงนะตรัสสอนถึงเรื่องปุถุชนอยู่แล้วนะว่าคนในโลกใบนี้นะจะไปสู่สุคติโลกสวรรค์มีแค่เขาโคหรือเขาวัวนะส่วนใหญ่จะหลั่งไหลไปสู่กำเนิดอบาย นะนรกนะครับเยอะเหมือนขนนะท่านก็พูดถึงปุถุชนนั่นเองนะผู้ที่ยังไม่มีศีลห้าบริสุทธิ์บริบูรณ์นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลือกรับสิ่งดีๆเข้ามาในตาในหูเรานะ แล้วในพุทธศาสนาก็เรียกว่าทางสวรรค์ ทางสวรรค์ทางนิพพานนะครับนะก็ไปทางเดียวกันนั่นแหละนะแต่ว่าสูงกว่าสวรรค์ก็ไปนิพพานนั่นเอง ก็มีบางท่านก็บอกว่าแหม นะพระพุทธเจ้าไปนิพพานนะครับเพราะฉะนั้น ไปสวรรค์นี่ก็ เขาเรียกอะไรนะ ก็ไม่อยากอยู่ไม่น่าอยู่นะก็ไปนิพพานก็จริงนะครับนะสำหรับผู้ที่มีบุญบารมีเต็มแล้วนะ แต่อย่างผมนี่ผมยังอยากจะไปสวรรค์อยู่เลยนะ เพราะว่าดูอย่างพระอริยบุคคลนะในครั้งอดีตกาลนะครับอย่างนางวิสาขานะท่านอนาถปิณฑิกเศรษฐี นะ มีหลายท่านนะยังจะไปสวรรค์อยู่เลยนะครับนะแต่ว่าบนเดินบนเส้นทางนั้นก็จะไปสู่นิพพานในที่สุดนั่นเองนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับขอเจริญธรรมทุกท่านเจอกันใหม่คลิปหน้าธรรมะสวัสดีครับ